หมูกระทะบนสวรรค์สัมผัสรสชาติไทยแท้กลางขุนเขากับวิวหลักล้าน ณ ร้านหมูกระทะที่สวยที่สุดบนถนนคนเดินแม่กำปอง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกยกให้เป็นมื้ออาหารในฝัน ณ ถนนคนเดินเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอกของแม่กำปอง มีร้านหมูกระทะเล็กๆ แห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในมุมสูงของหมู่บ้าน ร้านนี้ไม่ได้มีแค่ความอร่อย แต่ยังมอบประสบการณ์ที่ยากจะลืม ในยามเย็นที่อากาศเย็นสบายนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติต่างพากันขึ้นไปยังร้านแห่งนี้ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาล้อมรอบด้วยวิวพาโนรามาของขุนเขาสลับซับซ้อนยิ่ง เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสีทองสะท้อนลงบนเตาหมูกระทะที่ค่อยๆ ควันฉุยกลิ่นหอมของเนื้อหมูหมักเครื่องเคียงพื้นเมืองและน้ำจิ้มรสเด็ดทำให้ใครที่ได้ลิ้มลองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละ หมูกระทะที่ฟินที่สุดในชีวิต เสียงหัวเราะเบาๆจากโต๊ะข้างๆที่พูดภาษาอังกฤษปนกับภาษาฝรั่งเศสและรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวที่มองวิวผ่านไอน้ำจากหม้อไฟกลางโต๊ะเป็นภาพที่บอกเล่าได้มากกว่าคำพูดใดๆ ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ ผมเคยกินหมูกระทะหลายที่ในประเทศไทย แต่ไม่มีที่ไหนจะให้ประสบการณ์เหมือนที่นี่เลย วิวบนภูเขาสูงสวยจนแทบหยุดหายใจและหมูก็อร่อยมากๆพนักงานใจดี เป็นกันเองสุดๆยากกลับไปอีกเร็วๆนี้ ความคิดเห็นถัดมา ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอาหารที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์บนดินนี่แหละคือคำตอบ หมูกระทะที่นี่อร่อยมาก แต่ที่ทำให้ฉันหลงรักคือบรรยากาศเย็นสบายวิวสวยล้อมรอบด้วยธรรมชาติ และเสียงนกร้องเบาๆ มันเป็นมื้อเย็นที่โรแมนติกสุดๆ เลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรมากแค่มาลองตามคำแนะนำของเพื่อน แต่พอได้ขึ้นไปบนร้านฉันรู้ทันทีว่านี่คือ hidden gem ของเชียงใหม่ หมูกระทะคือแค่จุดเริ่มต้นวิวคือพระเอกของค่ำคืนนี้ ความคิดเห็นถัดมา เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าการกินอาหารธรรมดาธรรมดาอย่างหมูกระทะกลายเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากๆวิวของร้านอยู่สูง จนสามารถมองเห็นหมู่บ้านเบื้องล่างได้เหมือนภาพวาดฉันถ่ายรูปไม่หยุดเลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา นี่คือมื้อเย็นที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีในประเทศไทย ไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติของอาหารเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกทั้งลมเย็นเสียงธรรมชาติและไฟอ่อนๆ จากเตาหมูกระทะผสมกับรอยยิ้มของเจ้าของร้านที่ใจดีมากๆทุกอย่างลงตัวแบบที่สุด ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าอาหารแบบบาร์บีคิวไทยจะพิเศษขนาดนี้ แต่พอได้มากินที่นี่ ฉันเปลี่ยนความคิดเลยค่ะทุกอย่างดีหมด ตั้งแต่การตกแต่งของร้านแบบไม้ธรรมชาติ ไปจนถึงความใส่ใจของเจ้าของร้าน